สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ป้าจีจะมาแกงเผือกนะจ๊ะ เผือกป้าจีซื้อมาประมาณหัวหนึ่งครึ่งกิโล เผือกนอกจากจะทำเป็นขนมหวานแล้วยังทำเป็นอาหารได้ด้วยนะจ๊ะ ซื้อมาก็ล้างเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆจ้า ปอกเปลือก หั่นเป็นชิ้นๆ ทำเหมือนแกงเลียงนะจ้า ตำเครื่องแกงใส่ปลาทู เดี๋ยวป้าจีหั่นเผือกก่อนนะ ค่อยมาดูกัน ว่าวิธีแกงเขามีอะไรบ้าง นี่จ้า เครื่องแกง ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ มีกระชาย ตะไคร้ พริกสด พริกแห้ง หอมแดง เครื่องพวกนี้เราก็ตำ หั่นๆ แล้วก็ตำนะจ๊ะ เป็นเครื่องแกงชั้นดีเลย มีแต่สมุนไพรจ้า ตำใส่ปลาทูด้วย เนี่ย เผือกหั่นล้างเรียบร้อย แกงใส่ใบแมงลักหอมๆจ้ะ เผือกซื้อมาครึ่งกิโล ประมาณ 20 บาท ไม่แพง เดี๋ยวมาดูกันจ้า หั่นตะไคร้ กระชายใส่เยอะๆ เป็นสมุนไพรกำลังฮิต ป้องกันโควิด ชายปลูกเองจ้า ไปขุดมาเมื่อกี้ ใส่พริกลงไป อ๋อ ป้าจีลืมบอกใส่กะปิด้วย ขาดไม่ได้คือกะปิ หอมแดง ใส่ลงไป แล้วก็โขลก โขลก โขลกให้ละเอียด แล้วค่อยใส่ปลาทูลงไปโขลก ใส่กะปิลงไปโขลกด้วย นี่ค่ะ ป้าจีได้เครื่องแกงแล้วจ้า ตำเสร็จเรียบร้อย ก็เอาไปลงหม้อ ลงหม้อ แล้วก็ไปต้มไฟ น้ำแกงข้นๆ จ้า รอน้ำเดือดก่อนนะจ๊ะ ป้าจีก็จะใส่เนื้อปลาเพิ่มเข้าไปสักหน่อย ป้าจีก็อยู่ป่าอยู่เขาเหมือนเดิม ใช้เตาฟืนหอมๆ หม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวป้าจีใส่ปลาลงไปจ้า ใส่ลงไปเลย อย่าเพิ่งคนมันนะ ใส่เผือกลงไป หัวหนึ่ง 20 บาทได้เป็นหม้อ ถ้วยใหญ่ๆ เลย กดมันลงไป ช้อนฟองออก ปิดฝาไว้สักพัก ให้มันระอุอยู่ในนี้ จะได้สุกเร็วๆ จ้า เดี๋ยวมาดูตอนสุกกันเนาะ ว่ามันจะเป็นแบบไหน โอ้โห เดือดปุดๆ เลย ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใส่ผงนัว ใส่ใบแมงลักลงไป หนึ่งหยุม หนึ่งหยุมมือ ใช้เวลา 20 นาทีในการรอให้เผือกมันเปื่อย เนี่ยเขาเริ่มเปื่อยเริ่มผุๆ เนี่ยลักษณะการที่เปื่อยของเขา หรือเราไม่แน่ใจเราก็ต้มต่อแล้วก็เอาช้อนมากดดูนะจ๊ะ ว่าเขาเปื่อยโอเคยัง เดี๋ยวป้าจีจะกดให้ดู เนี่ยได้แล้วจ้ะ ถ้าต้มนานกว่านี้เขาจะเละ ประมาณนี้แหละ โอเคใช้ได้ละ เดี๋ยวป้าจีชิมก่อนนะจ๊ะ เป่าก่อน ร้อนมาก อร่อย หอมเครื่องแกง หอมกะปิ อร่อยมาก ทดลองเลยเพื่อนๆ เมนูนี้ป้าจีทำกินบ่อย เพราะว่ามันติดใจกินแล้วอร่อย โอเคจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแกงเผือก ธรรมชาติบ้านป่า ขอบคุณค่ะ